Chezco! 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 Let's go! ยินดีต้อนรับเบนจามินเชสโกสู่หน้าคนใหม่นะครับวันนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังของดิวมาฝากกันรวมถึงสถานการณ์ของดิวต่อๆไปทั้งขาออกและขาเข้านะครับเพราะว่าตลาดเนี่ยยังไม่ได้ปิดแค่นี้นะครับโอ้โหนี้มีข่าวสารมาฝากกันเยอะมากๆนะครับไปติดตามเรื่องราวทั้งหมดกันเลยครับ สวัสดีครับเป็นเด็ดปีศาจแดงนะครับรายการช่วงเช้าๆสายๆของเรามาสรุปเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ซึ่งคุณบาสทีมงานนะครับแอดมินของเราเนี่ยโอ้โหเก็บมาฝากกันเยอะมากๆเลยนะครับเอาล่ะไปเริ่มกันที่บทสรุปดีลก่อนดีก,กว่าหลังจากที่แฟนๆได้เฮกันไปนะครับในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมากองหน้าคนใหม่ของแมนยูนเต็ดมาถึงแล้วนะครับเบนจามินเชสโกเข้ามา เป็นสมาชิกใหม่ของทีมปีศาจแดงครับโดยรายงานของเดวิดออนซีนครับทียหนึ่งจากดิแอเรติกนะครับเป็นคนที่รายงานเมเจอร์ breaking ก็คือข่าวใหญ่เข้ามานะครับสมูรอนแมร์ูเนตแล้วก็อาร์เบลัฟซิกนะครับตกลงดีลนี้กันได้แล้วครับในราคาแพ็กเกจรวมประมาณ74ล้านปอนด์แบ่งเป็นเงินต้น66.4ล้านปอนด์นะครับแล้วก็แอดออน7.4ล้านปอนด์รื่ว่าคิดง่ายๆก็คือ66บวกนั่นเองครับ จากนั้นเนี่ยก็เป็นทาง f ร i โ o โรมาโนนะครับที่รายงานยืนยันเข้ามานะครับว่าเบนจามินเชสโกเนี่ยจะได้สัญญาเป็นเวลา5ปีครับซึ่งก็ยืนยันตรงนี้นะครับว่าแอดออนในราคา7.4ล้านปอนเนี่ยเป็นแอดออนที่มีเงื่อนไขาการเปิดใช้งานง่ายมากๆนะครับแทบจะการันตีได้เลยนะครับว่าแอดออนเนี่ยเปิดใช้งานแน่ๆนะครับขณะที่ มีรายงานเข้ามาเพิ่มเติมด้วยเช่นกันนะครับว่าตัวของเชสโกเนี่ยจะบินไปแมนเชสเตอร์ตั้งแต่เมื่อคือนที่ผ่านมาคือบินไปเลยนะครับเพื่อที่จะเข้ารับการตรวจร่างกายทันทีแล้วก็จะจดประกาเซ็นสัญญากันในวันศุกร์นี้เลยนะครับแม mm ้แ hmm. ต่เอง mm hmm. เนี่ยมีแผนที่จะเปิดตัวเบนจามินเชสโกกลางสนามโอทราฟอร์ด hmm. ในเกมวันเสาร์ที่จะพบกับฟิโอเรนติน mm ่า hmm. ก็คือในวันเดียวกับที่ดาบิดเดเคอาจะกลับมาเจอกับแฟนแฟนแเตต์น,นะครับเพราะว่าฟิออมาอุ่นเครื่องเนาะ พี่เดย์ก็กลับมานะครับฉะนั้นแฟนๆก็จะมีความสุขกับการได้เห็นทั้งพี่เดย์แล้วก็อาจจะได้เห็นเบนจามินเชสโกเนี่ยเปิดตัวกันเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้ครับฟิลิปฮินเซ่นะครับผู้สก่าวจากสกายเยอรมนีตลาดนี้รายงานข่าวดีนะครับก็ได้รายงานเข้ามาเสริมนะครับว่าตัวดิวเนี่ยนะครับมีการตกลงข้อตกลงกันเพิ่มเติมด้วยก็คือแมนยูเนเตดแล้วก็ไลปซิกเนี่ยได้ตกลงที่จะเตะเกมกระชับมิตรกันเพิ่มนะครับที่เมืองไลปซิกนะครับ เพราะว่าไลฟ์ซิกเนี่ยก็ทำให้ดีลของเชสโกเกิดขึ้นใช่ไหมล่ะครับอัพซิกเนี่ยนะครับขออภัยครับไลฟ์ซิกเนี่ยนะครับจะได้รับเงินจากการเตะเกมกระชมิดเพิ่มขึ้นอีกประมาณ1.3ถึง1.75ล้านปอนด์นะครับเงินในส่วนนี้ก็เข้ากระเป๋าของไลฟ์ซิกนะครับโดยที่แมตต์ไม่ต้องไปจ่ายเงินส่วนนี้คือปีศาจแดงเองก็พยายามที่จะหาทางแหละนะครับส่วนนั้นส่วนนี้จะลดเงินต้นได้ไหมนะครับซึ่งผมว่าเกือบเกือบสล้านปอนด์นะเป็นส่วนที่ ฝั่งของแมตต์เนี่ยหาลู่ทางต่างๆแล้วก็มาเจอสถานการณ์ว่าเฮ้ยเรามาอุ่นเครื่องกันไหมนะครับแล้วไลฟ์ซิกก็จะได้เงินตรงนี้เพิ่มตเติมไปด้วยเออผมชอบนะผมชอบไอเดียนี้นะครับอย่างที่บอกไปแม้ว่ามันจะไม่ใช่เงินที่มากมายนัก,กน,นะครับแต่ว่ามันชัดเห็นว่าเราพยายามจะหาบทสรุปของดีลโดยที่ใยเงินต้นออกไปให้น้อยที่สุดนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการกําหนดนะครับว่าเกมจะลงเตะกันเมื่อไหร่ในอนาคตอาจจะเป็นซัมเมอร์หน้าก็ได้นะครับ นอกจากนี้ไลฟ์ซิกนะครับยังได้ใส่เงื่อนไขส่วนแบ่งจากกําไรการขายในอนาคตหรือว่าเซลล์ออนคลอสเอาไว้ด้วยนะครับย้ําว่าเป็นส่วนแบ่งจากกําไรนะครับฉะนั้นเนี่ยสมมุตินะครับว่าเมนาเต็ดขายเชสโกต่อให้ทีมอื่นในอนาคตนะครับทางฝั่งของไลฟ์ซิกก็จะได้ส่วนแบ่งจะเฉพาะจากกําไรนะครับไม่เกี่ยวกับส่วนแบ่งจากออตัวเลขเดีลที่เมนาเต็์ถ้าขายนะในอนาคตต่อไป นะครับคือไม่ได้คิดจากทั้งหมดนะครับคิดจากแค่กําไรเท่านั้นนะครับและฮินเซ่เนี่ยก็ยังได้ให้เบื้องหลังแบบขั้นต้นของดีลเข้ามานะครับว่าเพื่อที่จะทําให้การย้ายทีมมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันเป็นไปได้นะครับตรงนี้สําคัญนะครับเพื่อที่จะทําให้ทุกอย่างเนี่ยมันจบลงได้เพื่อทำให้การปิดดีลเนี่ยมันรุ่ล่วงนะครับท้ายที่สุดเนี่ยเบนยามินเชสโกเลือกที่จะสละ ค่าเหนื่อยบางส่วนของตัวเองทางที่เขาสามารถรับค่าเหนื่อยได้มากกว่านี้จากนิวคาเซิลนะครับและเอเจนซี่ของเขาซึ่งนำโดยเอลวิสบาซานวิชก็ยอมที่จะสละส่วนแบ่งคอมมิชชั่นก้อนสำคัญเช่นกันซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการผลักดันให้เดียวกับแมตต์เน่มันสำเร็จลุล่วงฉะนั้นหมายความว่าทั้งเชสโกและทั้งเอเจนต์ของเขานะครับมีการสละเงินที่ควรจะได้ของตัวเองซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่า มีส่วนสําคัญพอสมควรครับเพราะว่าจำนวนเงินต้นของเราที่ใช้ไปกับดีลรวมถึงเงินกินเปล่าที่ต้องจ่ายให้เอเย่นเนี่ยจะถูกนับลงในบัญชีรายจ่ายทางพีเอสารทันทีฉะนั้นเชสโกกับเอเย่นก็ยอมที่จะลดค่าใช้จ่ายตรงนี้แหละครับซึ่งเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยนะครับก็ต้องย้อนเล่าสั้นๆครับไปที่รายงานของลอรีวิทเวลนะครับผู้ข่าวทียหนึ่งจาก The a t h l e t i c นะครับซึ่งเคยเขียนเอาไว้นะครับในส่วนของ Transfer Deal Sheet นในสัปดาห์ที่8ของซัมเมอร์นี้นะครับว่าแมน t ์เต็เนี่ยติดตามตัวของเชสโก้บนานตั้งแต่อายุ16ปีสมัยที่ค้ายแข่งอยู่กับดอมซาเล่นะครับในสโลเวเนียแล้วก็ยังมีการติดต่อกันอยู่นะครับทั้งสมัยที่อายุ18ก็ติดต่อแต่ว่าก็ยังไม่ได้มาบรรจบกันนะครับรวมถึงซัมเมอร์ที่แล้วก็มีการเจรจากับไลฟ์ซิกแต่ว่าเมอร์เตดก็ตกลงค่าตัวกับไลฟ์ซิกไม่ได้จนกระทั่งสุดท้ายก็ได้มาสมหวังกัน นะครับมาเกี่ยวดองกันในช่วงซัมเมอร์นี้นี่แหละฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแน่ๆก็คือแมนยูนเ,เต็ดเนี่ยติดตามเบนจามินเชสโกมาแล้ว6ปีกว่าจะได้มาร่วมงานกันนะครับแอนดี้มิเชนนะครับนี่คือเทียรสายสโมสรแล้วก็เป็นผู้สืขาวอาวุโสผู้ที่เรียกได้ว่าทำงานเกี่ยวกับแมนยูนเ,เต็ดมานานมากนะครับตั้งแต่ยุคข,ของเซอร์เล็กฟอร์กสันเทียรแน่นอน มิเทเชนเคยได้อัดคลิปพูดถึงเชสโกเอาไว้นะครับว่าเขายืนยันเลยนะครับว่าแมนยูเตเนี่ยเคยพยายามคว้าตัวเชสโกมาแล้วอย่างน้อย2ครั้งอาจจะ3ด้วยซ้ำนะครับและมิเชนก็ยืนยันนะครับว่าซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยทีมมีลิสต์กองหน้าที่ต้องการอยู่3อันดับแล้วเชสโกคือลิสต์อันดับที่1ที่เราต้องการตัวแต่ว่าเอเย่นของเชสโกมองว่าเชสโกยังเด็กเกินไปเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ควรจะอยู่พัฒนาฝีเท้าต่อที่ไลฟ์ซิกอีกหน่อยนะครับโดยที่เอเย่นของเชสโกก็ได อมองเรื่องนี้ไว้ขาดทีเดียวนะครับก็คือปล่อยพัฒนาเต็มที่แล้วก็สุดท้ายก็ให้ย้ายมาแมนเชเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับในที่สุดเนี่ยหลังจากที่เชสโกฝึกปรือฝีเท้านะครับลงสนามให้กับไลฟ์ซิกนะครับเอเจนต์ของเขาก็เชื่อว่าในวันใดวันหนึ่งที่พร้อมเนี่ยแมนยูเต็ดจะกลับมาแล้วแมนเูเต็ดก็กลับมาจริงๆนะครับแล้วสุดท้ายก็หาราคาที่ดีที่สุดแล้วก็ปิดเดียวกันได้นะครับซึ่งว่ากันตามตรงแหละนะจริงๆแล้วผลงานตรงนี้นะครับจะไม่ให้เครดิต Christopher วิเวลพอฝ่ายสัรหาของเราไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็มีภาพมานะครับว่า Christopher วิเวลเนี่ยได้ไปอยู่กับเบนจามินเชสโกที่เยอรมันด้วยนะครับขณะที่เชสโกกำลังจะเดินทางาไปแมนเชสเตอร์นะครับก็เดินทางตรงจากไลฟ์ซิกไปแมนเชสเตอร์เลยนะครับวิเวลก็อยู่กับเชสโกในช่วงนั้นด้วยนะครับซึ่งก็เป็นเวลาใกล้ๆกันครับก็คือพอขึ้น เครื่องมาแล้วเนี่ยฟรานซิสโรมาน่ก็เปิดเผยภาพนี้นะครับเป็นภาพที่เชสโกถ่ายกับบาซานวิชก่อนที่ตัวของเชสโกเนี่ยนะครับจะเดินทางมาที่แมนเชสเตอร์นี่แหละนะครับจากนั้นเนี่ยอีวอนกาเบรียลนะครับผู้สื่อข่าวจากบิลสยเยอรมันนะครับก็ได้รายงานเข้ามาเพิ่มเติมนะครับว่ามาเซลเชฟเฟอร์ผอการจัดก,การกีฬาของไลฟ์ซิกครับก็ มีการผลักดันการเจราจากันอย่างเต็มที่นะครับไม่ปล่อยผ่านเลยพยายามจะโอ้โหเจราจาอย่างละเอียดทุกกระเบียดนิ้วนะครับไอการต่อรองแมตช์กระชับมิดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมาเซลเชฟเฟอร์ผอการจัดการกีฬาของไลฟ์ซิกเนี่ยคือแบบโอ้โหเจาะไปเต็มที่นะครับนอกจากนี้ยังมีรายละเอียดในดีลอีกนิดนึงนะครับคือแมนย่เนเต็ตเนี่ยจะยังรับผิดชอบค่าธรรมเนียมนะครับหรือว่าที่เรียกว่า Solidarity Payment นะครับซึ่งตัวเลขตรงนี้ใช้คำว่าเป็นค่าเลี้ยงดูนะครับภาษาเยอรมมนน่าจะเรียกตรงนี้ว่า s o l i d e r t r a c k นะครับตัวเลขตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ3ล้านปอนด์ด้วยกันฉะนั้นก็ต้องจ่ายตรงนี้เพิ่มเติมไปด้วยนะครับรวมถึง Sell on c l a u s e จากกำไรนะครับก็คือสมมติแม่เต็ดขายต่อให้กับทีมอื่น ไ i p ซิกจะได้เปอร์เซ็นต์จากกําไรตัวเลขตรงนี้อยู่ที่10%ตามที่คุยกันไปเมื่อสักครู่นี้ในคลิปนะครับฉะนั้นอ่ะส่วนตัวผมนะผมคิดว่ามันมีรายละเอียดในดีลหลายส่วนมากเท่าที่จำได้เลยนะครับมีเ e l l on c น o s อจากกําไรมีส่วนของเอ่เปอร์เซ็นต์ที่จะได้จากการอุ่นเครื่องอีกนะครับค่าชดเชย solidarity payment หรือว่าค่าเลี้ยงดูอีกคือคือ ดีเทลในดีลมันเยอะครับฉะนั้นก็ไม่น่าแปลกใจที่แบบการย้ายทีมของเชสโก o มันไม่ง่ายแต่ว่าสุดท้ายมันก็สิ้นสุดลงแล้วนะครับทีนี้สิ่งที่ยังไม่รู้ก็คือสุดท้ายเชสโก o จะใส่เบอร์อะไรเออนะครับสิ่งนี้ต้องมารอตามดูกันต่อนะครับแต่ว่าอ่ะก่อนจะไปพูดถึงประเด็นอื่นที่น่าสนใจนะครับขออนุญ,ญาตฝากพูดสับสนกันก่อนนะครับไปเริ่มต้นกันที่อาริฟุตบอลนะครับ ในส่วนของเสื้อเย่าเสื้อยือนฤดูการที่กําลังจะลงเตะนะครับแล้วก็เสื้อเย่าฤดูการที่ดาวลด50%สนใจก็แอดไลน์ที่ let's sign net jersey หรือว่าคลิกลิงก์ที่ description ตามที่อยู่ที่ด้านล่างนะครับฝากไว้กับผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบราก่ย่างรสข้าวมันไก่นะครับเหมือนเรานะครับพกข้าวมันไก่เดียต,ตัวตลอดนะครับตัวขนมก็จะมีกลิ่นของน้าซุปขิงแล้วก็เต้าเจี้ยวกินแค่ตัวขนมก็จะเหมือนกินข้าวมันไก่ต้มที่จิ้มๆก็เหมือนกินข้าวมันไก่ทอดอร่อยทั้งคู่ครับ หาซื้อได้ทาง s h o ป e e ้เราจะได้ที่ BKY Official Store, TikTok Shop ทางตรามือ Official นะครับแล้วก็เช่นกันที่ Gourmet Market Top Food Land Villa Market แล้วก็ร้านสะดวกซื้อจีฟี่ครับแล้วฝากไว้กับเครื่องเล็นขนน้องชายไข่กรูมิงยอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนรังด้วยนุตรกรรมเซฟเทคปลอดภยัยไม่บาดไม่คันขนขึ้นใหม่ไม่เป็นต่อครับให้คุณลูกต้์มัน่นใจไปกับไข่กรูมิงนะครับไปว่ากันที่ดีลต่อไปกันเลยครับเรื่องราวของอเลคานโดกาลาโชซึ่่งงจรงจริๆๆแฟนฟนฟนยยูเเต็็ดีกอ ันพอสมควรว่าเมื่อไหร่จะได้ขายนะครับว่ากันตามตรงแบบนี้แต่ท่านที่สนใจอยากจะเก็บไว้ก็มีเหมือนกันนะท้ายที่สุดแล้วนะครับเดวิดออนสตีนรายงานข่าวนี้มาเมื่อคืนเลยครับว่าเชลซีได้มีการเร่งการเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับการย้ายทีมของอเลคานโดกานาโชนะครับแล้วก็ทั้งสองสมโมสรมีการติดต่อพูดคุยกันมาระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าขณะนี้ครับการเจรจา,รามีความคืบหน้าเป็นอย่างมากแล้วก็ ทางฝั่งของกาลาโชเองนะครับก็คาดหวังว่าจะได้ย้ายไปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์กาลาโชเองเนี่ยปฏิเสธทางเลือกอื่นทั้งหมดในช่วงซัมเมอร์นี้ชัดเจนนะครับว่าตัวของกาลาโชต้องการไปเชลซีเท่านั้นหรือไม่ก็ยอมอยู่กับแมนเลิทต์ต่อไปความสนใจของเชลซีที่มีต่อ,อกาลาโชมันทวีความเข้มข้นมากขึ้นหลังจากที่แมน์ลทต์ปิดดีลกับเบนเามินเชสโกนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องให้เครดิตกับเบนเจคอปส์ครับที่รายงานเปรย์รเ,รเข้ามา ก่อนหน้านั้นหลายชั่วโมงว่าเชลซีได้เริ่มการเจราจาขั้นต้นกับแมนยูเนเตตในการคว้าอเลคานโดกาลาโชแล้วนะครับขณะเดียวกันเนี่ยโรมาโน่ก็พูดมาตลอดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาว่าจับตาดูเชลซีกับกาลาโชนะครับตอนนั้นเนี่ยผมใช้คําว่าผู้สื่อข่าวคนอื่นยังไม่ได้พูดขนาดนี้นะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องความต้องการของอเลกานโดกาลาโชในการย้ายไปเชลซีเนี่ยตรงนี้ก็ต้องให้เครดิตกับโรมาโน่ด้วยนะครับ เจ้าตัวเนี่ยต้องการเชลซีเท่านั้นปิดประตูการย้ายไปที่อื่นหมดเลยนะครับโรเมโนโยืนยันแบบนี้นะครับซึ่งก็มีลุ้นแล้วแหละนะครับว่าเราจะได้เห็นขาออกของกาลาโชผมไม่รู้ว่าแฟนช่องต้องการที่จะขายกาลาโชได้ในราคาที่เท่าไหร่นะครับอย่างที่เราคุยกันไปมันจะมีราคาที่เราต้องการราคาของเขาแล้วก็ราคาตรงกลางราคาตรงกลางทุกท่านคิดว่ามันเป็นตัวเลขแบบไหนยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้ แต่ตรงนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าดิวจะมาไวกว่าที่คิดหรือว่าจะเป็นแบบสัปดาห์สุดท้ายของตลาดกว่าจะได้ขายอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าสุดท้ายการขายการ์นาชเนี่ยอาพูดตรงๆนะครับมันเกี่ยวข้องกับดิวต่อไปนะครับเอาละซึ่งก็เป็นดิวที่หลายท่านอยากจะฟังกันต่อและหลังจากดิวของเชสโกคืออย่างนี้ครับต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้อินดี้ค n า w นิวสเป็นสื่อที่ ถ้าวัดตามการจัดเทีย์ของแฟนบอลต่างประเทศเนี่ยนะครับความน่าจะถือของอินดี้คาร์ล่านิวส์น้อยมากครับผมใช้คำว่าน้อยมากแล้วก็เสียงสูงด้วยนะครับเป็นเป็นแอคที่ทําเกี่ยวกับเรื่องของมีมอะไรพวกนี้ด้วยซ้านะครับแต่ว่าอินดี้คาร์ล w s นิวส์ดันเป็นคนที่บรอกเดอะนิวส์รือว่ารายงานเกี่ยวกับดิวของคาร์ลสบาเลบาเป็นคนแรกก่อนที่เดวิดออนซีนกับฟรานซัวโรมาโน่จะยืนยันเรื่องนี้ฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ถือว่าฟังเขาซะหน่อยละกันแต่ผมก็ไม่ได้คอนเฟิร์มว่าถูก 100%นะครับแต่เผอิญเผอิญว่าเฮ้ยดันเป็นวงในที่รายงานเรื่องเมอร์เต็ตกับบาเลบาคนแรกฉะนั้นก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับคุณจะมองว่าจริงหรือไม่จริงอันนี้ใช้วิจารณญาณกันนะครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับอินดคไคลาได้เริ่มรายงานเมื่อช่วงเย็นของบ้านเรานะครับว่าเราได้รับข้อมูลมาว่าเพื่อป้องกันไม่ให้เมอร์เต็ตเข้ามาพาตัวคาร์ลอสบาเลบาไปจากไบรตัน ไบรท์ตันเนี่ยเตรียมยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับบาเลบาและก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจะใส่ค่าฉีกสัญญาเอาไว้เผื่อซัมเมอร์หน้าด้วยเป็นจุดวัดใจนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยฝั่งของบาเลบาจะยอมอยู่ที่ไบรท์ตันต่ออีกปีหรือว่าจะกดดันฝั่งของไบรท์ตันให้เกิดการย้ายทีมกันแน่นะครับซึ่งอินดิเคเตก็ให้ข้อมูลมานะครับว่าค่าเหนื่อยปัจจุบันนะครับอยู่ที่1 2 5 0 0 0ปอนด์ นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะครับจะไม่ได้รวมโบนัสนะครับจากนั้นในช่วงเที่ยงคืนของบ้านเรานะครับเขาก็รายงานเข้ามาอีกนะครับว่าบาลบ้าแล้วก็เอเจนต์ของเขาเนี่ยได้รับสารครับหรือว่าได้รับทราบข้อมูลจากไรตันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการในดีลนี้แล้วก็คือยูนเต็ดมีการขยับแล้วนั่นเองนะครับการติดต่อเข้ามาของแมนยูไนเต็ดเข้ามาในช่องทางที่ถูกต้องแล้วก็เต็มไปด้วยความเคารพครับคือเข้ามา อย่างสุภาพเข้าตามตรอกออกตามประตูประมาณนี้นะครับบาเลบาได้รับการบอกกล่าวนะครับว่าถ้ามีข้อเสนอที่ถูกต้องเหมาะสมเข้ามาเนี่ยการพูดคุยการเจรจากันอย่างจริงจังก็จะเกิดขึ้นครับเรื่องที่น่าสนใจก็คืออันเดรโอนานานั้นได้เข้ามาช่วยผ่านการใช้คอนเนคชันของเขาในฐานะนของการเป็นคนแคนาบรูนคนบ้านเดียวกันกับบาเลบาในการกล่อมว่าแมนยูนเต็ดคือสโมสรที่ใช่นะครับแม้ว่าสุดท้ายจะยังไม่ได้ไปอยู่ฟาแชมเปี้ยนสีก็ตาม ตรงนี้น่าสนใจนะครับก่อนหน้านี้เราก็ขำขำเงินไปกับคอนเทนต์ที่เราเรียกโอนาน่าว่าเอเจนโอนะครับในการคว้าตัวแ e บรนด์เอมบูโมปรากฏว่าโอนาน่ามีส่วนจริงๆกับดีลของเอมบูโมนะครับอันเนี้ยก็อาจจะต้องแซวกันหรือเปล่านะครับว่าเฮ้ยอย่าดูถูกจันโอนะในเรื่องของการเป็นเอเจนต์ N นะมีแฟนช่องแซวเมื่อวานนี้นะครับว่าเฮ้ยเลิกเป็นประตูเถอะไปเป็นเอเจนต์แทนได้ไหมนะครับซึ่งอ่ะช่องทางที่มัน ถูกต้องที่อินดี้แคลล่นิวส์บอกก็คือแบบ uh, Officially Made t h e m o v o v e เนี่ยไอการเดินเข้าไปอย่างเป็นทางการเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจริงแท้แค่ไหนนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ออนสตีนกับโรมาโนยังไม่ได้รายงานขยับตามเขามานะครับฉะนั้นสิ่งที่ผมจะยืนยันตรงนี้ได้ถ้าเอาจากออนสตีนกับโรมาโนก็คือเมเตตมีการสอบถามไปยังตัวกลางเกี่ยวกับดีลของบาเลบา้ามีการสอบถามไปแล้วจริงทีนี้เนี่ย มันก็จะมีข้อสงสัยว่าโอ้โหเฮ้ยบาเลบ้าเนี่ยเอาตรงๆนะครับค่าตัวที่ฝั่งของไรตันตั้งไว้เนี่ยมันอยู่ที่120ล้านยูโรหรือคิดเป็นปอนเนี่ยนะครับมันคือ104ล้านปอนซึ่งหลายท่านฟังก็โอ้โหเก็บไปใช้เองแต่พี่ราคาแพงขนาดนี้ผมเข้าใจสิ่งที่ผมอยากจะบอกมี2เรื่องนะครับอันดับแรกเลยเนี่ย ราคาหลายแหลกเนี่ยมันก็ให้ราคาต่างกันออกไปนะครับคือเรารู้ว่าไบรตันจะตั้งแพงจริงแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ชัวร์ว่าจะเป็นราคานี้นะครับนั่นคือเรื่องแรกแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นก็คือว่าเอาจริงๆในเมื่อราคามันแพงขนาดเนี้ยแล้วก็ไบรตันเหมือนจะตั้งไล่เนี่ยแต่เหตุชะไหน,นทำไมแมนเน็ตถึงเข้าไปติดต่อจนกระทั่งระดับออนสตีนรายงานนะครับแฟนช่องเข้าใจผมไหม คือถ้าสมมติว่ามันแค่ถามเฉยๆหรือว่าแบบไม่ได้มีอะไรจริงจังอ่ะระดับออนสตรีนไม่รายงานหรอกฉะนั้นมันก็น่าคิดนะครับว่าโอเคอาจจะสอบถามผ่านตัวกลางอ่ะแต่มันน่าจะมีความจริงจังประมาณหนึ่งกับการที่เมอร์เต็ดพยายามอยู่ในการเดินดิวนี้แต่ว่าสุดท้ายไม่ได้บอกว่าจะปิดดิวได้นะครับผลมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่แมอร์เต็ดจริงจังกับดิวบาเลบ้ามากกว่าที่คิดนะครับซึ่งจากนั้นเนี่ยทางไซมอนสโตนนะครับเทียร์หนึ่งจาก BBC ีซ ก็ให้ความเห็นในดิวนี้นะครับแต่ก็เป็นในเชิงแบบคุณจำได้ไหมครับสโตนจะมีฉายาว่ามิสเตอร์เนกาทีฟเป็นแฟนแมาเต็ดฟังแล้วก็รู้สึกเออนะครับรายงานแง่ลบจังเลยคือไม่ได้คิวใจแฟนบอลเท่าไหร่แต่สุดท้ายหลายๆครั้งการรายงานแบบเนกาทีฟของสโตนมันจะออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าสโตนบอกว่าแม้แต่สนใจคาร์ลอสบเลบาจริงนะครับแต่ว่าท่าทีของไบรตันเนี่ยมาทำให้ดีลเนี้ยเกิดขึ้นได้ยาก แมนเตดตชื่นชอบบาเลบ้าและวกกำลังที่จะมองหานักเตะที่สามารถเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางได้และกับตันทีมอย่างบรูโน่เนี่ยก็ได้เรียกร้องให้มีการเสริมทัพนะครับแต่ปัญหาคือไบรตันไม่ได้มีความต้องการที่จะขายนักเตะและทนน่บลูมเจ้าของสโมสสก็เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าเขาเจราจาค่อนข้างจะแข็งคือเคี่ยวอะ่ะนั่นไม่ได้แปลว่าแมนยูเตดจะไม่ได้มีทางได้ตัวบาเลบ้านะครับเพียงแต่ว่ามันต้องใช้เงินจํานวนมากสโตนใช้คำว่ามาหาศาลเลย และน่าจะต้องมากกว่าดิวไหนๆที่ยูเนเต็ดใช้ไปแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นแปลว่ายังไงก็แพงกว่า3คนแรก3ตัวบนที่ดึงเข้ามาแน่ๆและเนตอนนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าเงินก้อนนี้จะมาจากไหนเพราะแม้กระทั่งกรณีที่ยูเนเต็ดเซนเชสโกโดยที่ไม่ต้องขายออกก่อนนะครับเราก็ไม่รู้ว่าถ้าจะเอาบาเลบาทเนี่ยโอ้โหจะไปหาขเขาเรียกไงสมบัติคุณปู่คุณย่าจากส่วนไหนมาอีก นะครับแต่ในที่สุดพวกเขาก็จำเป็นต้องขายหน้าเต๋ออยู่ดีอันนี้คือเล่าเพิ่มเติมว่าสาเหตุที่มันแต่มีเงินไปเปิดเชสโก้นใ,นกนในเรื่องของกฎการเงินนะครับอันดับแรกคือมันแต่เอาตัวเลขบัญชีของสโมสรอนลูก Red f o ต t b a หรือ m i t e ตไปสำแดงไม่ได้ให้ตัวเลขของบริษัทใหญ่ที่มีตัวเลขขัดทุนเยอะกว่านะครับแล้วก็2คือมันมีเรื่องของวงเงินกู้นะครับอย่างที่ผมเคยเล่าไปในไลฟ์ไปเลยครั้งว่ามันแต่เป็นทีมที่เครดิตในการกู้ดีนะครับสถาบันการเงินเนี่ยเขารู้ว่า แบรนด์ยังใหญ่โตลูกค้าเยอะสปอนเซอร์เยอะเขาก็เลยปล่อยกู้เยอะแม้แต่ก็เลยมีเงินมาซื้อนักเตะได้แงนท,ที่ขายยังไม่ออกแบบนี้นี่แหละนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ยังจําเป็นจะต้องขายนักเตะออกอยู่ดีและมันคงจะต้องมากกว่าการโละสี่ยอดกุมาออกไปซึ่งแม้แต่ในสโมสรก็ต้องยอมรับว่าเอาแค่ปล่อยสี่ยอดกุมาได้ครบนี่นะครับยังต้องรอถึงช่วงท้ายตลาดเลยประเด็นสำคัญคือมาเต็จะเลือกมองหาตัวเลือกอื่นแทนบาเลบ้านในตลาดนี้เลย บางช่องอหรือว่าบางท่านเนี่ยนะครับเสนอ a n g e l โ s สติ l เลอรใช่ไหมกลางของชุดกาดเข้ามานะครับแต่ a n g e l โ s t i ิ l เลอจะเด่นไปในเรื่องของการจ่ายบอลนะหรือว่าจะเก็บกระสุนไว้สำหรับบาเลบาในซัมเมอร์หน้าซึ่งอาจจะเป็นไปได้มากกว่าคือแม้แต่ก็จับตาสถานการณ์บาเลบาและว,ว่าซัมเมอร์นี้ราคาจะลดไหมถ้าเกิดราคาลดก็มาว่ากันแต่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจะเกี่ยวกับในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับ นอกจากนี้คีรันแมกไกนนะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินเขาบอกว่าสถานก,การณ์ทางการเงินของแมนยูเตเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะมันจะยังมีเปอร์เซ็นต์นะครับในการขายต่อที่เราได้เซลล์ออนคลอสมาเยอะอยู่นะครับเชลซี Chelsea จ่ายค่าปรับมากเกี่ยวกับดิวของจอนซานโชนะครับแล้วก็ยังมีการไปทัวร์ในช่วงซัมเมอร์2ปีที่ผ่านมาขณะเดียวกันเนี่ย นะครับยังมีค่าตั๋วเข้าชมในโอทีพรฟอร์ดที่ราคามันเพิ่มขึ้นนะครับมีการลดภาระค่าเหนื่อยจากการที่พอไม่ได้ไป UCL อสมโมสรก็ตัดค่าเหนื่อยนักเตะบางส่วนออกไปนะครับแล้วก็อย่างที่คุยนไปคือสุดท้ายสปอนเซอร์ก็เข้าเงินมันก็ยังเข้าอยู่นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยไอการพยายามแบบไปหาเงินส่วนนั้นส่วนนี้มาพยายามทุ่มเททุกอย่างเพื่อรวมเงินมาได้เนี่ยทีมก็ต้องพยายามจบอย่างน้อยนะครับ10อันดับแรกให้ได้ เพราะว่าพวกเขาเชื่อว่าพวกเขายังสามารถจ่ายเงินได้แบบสบายๆอยู่นะครับซึ่งแม็กควาก็บอกต่อนะครับว่าแม้ว่าแมเตตจะจ่ายเงินรวมตอนนี้ซึ่งรวมกันทั้งหมดเงินต้นเนี่ยนะครับก็อ่ะอันนี้เนี่ยคือเงินรวมทั้งหมดนะไม่ได้ไม,ไ,ดไม่ได้นับว่าผ่อนก้อนแรกเท่าไหร่นะครับรวมเงินของคุณย่านะครับเอมบูโมแล้วก็เชสโก o เข้าด้วยกัน2ดิลเนี่ยมันก็เฉดเฉียด200ล้านปอละนะครับย้ำว่าอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไป นับว่าไอ้ก้อนคุณย่าผ่อนก็ได้เท่าไหร่นี้ไม่เอานะเอาก้อนรวมทั้งหมดนะซึ่งนะครับทุกอย่างมันจะดีขึ้นแม้ว่าจะสเปนหรือว่าใช้จ่ายไปแล้วเกือบ200ล้านปอนด์ก็ตามแต่ถ้าขาย4ยอดกุมาออกไปเนี่ยนะครับมันจะดีขึ้นแต่ไอ้เรื่องที่มีความน่ากลัวเฮ้ยโอ้โหแม่เตดจะล้มละๆๆลายอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับมันจะย่ำแย่มากๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินบางทีมันอาจจะเกินจริงจนเกินไปเพราะแม็กควายบอกว่าแม่เตด อาจจะไม่ได้ประสบความสําเร็จมากนักในระยะหลังๆแต่พวกเขาก็ยังคงเป็นทีมที่ประสบความสําเร็จอยู่นะครับซึ่งตอนนี้เพาดานค่าเหนื่อยของสโมสรเป็นแค่ครึ่งหนึ่งของรายได้เท่านั้นนะครับฉะนั้นมันก็โอเคกับในเรื่องของกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วนะครับแต่แน่นอนว่าสถานการณ์ทางการเงินเนี่ยของแมนเชตอเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ ดีเท่ากับเวอร์พูลแล้วก็เชลซีในเวลานี้แมนเชสเตจะไม่สามารถใช้จ่ายเงินได้เท่ากับเรอร์พูลและเชลซีแน่ๆนะครับแต่แมนเชสเตก็ยังอยู่ในสถานะที่ดีพวกเขามีสนามที่ใหญ่นะครับมีรายรับจากการขายตัว๋วแล้วก็ยังมีรายรับจากสปอนเซอร์แล้วก็การขายเ,เสื้อขายของที่ระลึกต่างๆฉะนั้นพวกเขายังเป็นแบรนด์ที่ดึงดูดลูกค้านะครับดึงดูดแฟนบอล แล้วก็ดึงดูดคนทั่วไปได้เสมอครับนี่คือข้อมูลที่ฝั่งของจีเรนแม็กควให้เพิ่มเติมมาอย่างที่บอกแฟนช่องไปวันนี้ข่าวยาวสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเรื่องราวต่างๆเบื้องลึกเบื้องหลังสถานก,การณ์ทางการเงินดิวการาโชแล้วก็ดิวบาเลบาจัดเต็มมาให้ไม่อยากให้หลายท่านคิดว่าโอ้โหแพงเกินไม่เอาหรอกนะครับหรือว่าไปเอาซัมเมอร์หน้าก็ได้คือจริงๆโอกาสจะเป็นแบบนั้นมันก็มีครับแต่ว่าสุดท้าย ทีมหลังบ้านจุดนี้ก็แสดงให้เห็นมาแล้วนะครับว่าดิวเชสโกที่เฮ้ยมันเหมือนจะยากก็ทําให้เห็นมาแล้วนะครับไม่ได้พูดให้มันมีความหวังมากขนาดนั้นแต่ว่าก็รอจับตาสถานการณ์ดูไปมันอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้เพียงแต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกคืออย่าเพิ่งไปตัดใจอย่าเพิ่งไปท้อใจว่ามันจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าในตลาดซื้อขายนะครับประโยคนี้โรโมาโนเคยพูดว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆ,ๆคือถ้าแฟนช่องนะครับสนใจในส่วนของไข่ grooming นะครับนี่คือไข่ trimmer ครับเครื่องเล็มขนน้องชายวันนี้นะครับยังอยู่ในโปรโมชั่น8เดือน8นะครับราคาพิเศษนะครับเฉพาะไข่ t r เม m e r อยู่ที่1,491บาท ะครับถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ทําความสะอาดน้องชายใช้แล้วหอมสะอาดแล้วก็มัน่นใจตรงนี้ขวดละ187บาทนี่คือโปรพิเศษนะครับแล้วก็ถ้าสมมติซื้อแพ็คคู่ทั้งไข่ทรีเมอรแล้วก็ไข่คลีนเซอร์ราคาพิเศษจะอยู่ที่1,666บาทนะครับไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้ลิงก์เดี๋ยวทิ้งไว้ที่ด้านล่างให้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับทุกท่านครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ตลาดมันเข้าสู่ช่วงท้ายแล้วฉะนั้นข่าวสารก็จะเยอะหน่อยนะครับหวังว่าจะเต็มอิ่มกับรายละเอียดทุกอย่างที่ดูบังกับนนดฝากไว้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับซึ่งต้องให้เครดิตคุณบาสด้วยนะครับทีมงานของเราจัดข้อมูลมาเต็มที่มากๆเลยลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ทุกท่านครับอารุณสวัสดีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยินดีต้อนรับเชสโกู้น่าคนใหม่ของทีมครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ